เย่เย่ โยกเยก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 ขอโยกแยงแยง โยกแยงกว่านี้ได้ไหมงา โอ้ยทำไมแยงได้แค่นี้อ่ะ แยงอีก โอ้ โอ้ยโอ้ยโลกไม่แยงเลยไม่สะใจเลยโอ้ยวันนี้วันนี้นะไม่ได้แต่งชุดเท่ๆฉวยๆมาเลยอ่ะเก๋กูดนะเนี่ยมี เขามีชุด limited costume ขายใหม่สินะเฮ้ยมาหาซื้อจากตรงนี้ดีกว่าเนาะนี่ปี Happy New Year หรอเฮ้ยชุดฉวยนะแต่ว่ามันเลย New Year มาตั้งสี่ห้าวังเงี้ยวอ่ะมันจะไม่ฉดเอา <laughs> ไม่ฉดไม่ฉดเฮ้ย เฮ้ยคุณหมีตัวใบเยี่ยมเลยโอ้ ไหนไปดูตรงชั้นตรงนู้นหน่อยชี้มีชุดอะไรให้หน้าชื้อไฉบ้างอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่มัน นิว ที่แปลว่าใหม่ใช่ไหมเออ เนี่ยชุดใหม่เหรอเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยนี่มันชุดอะไรเนี่ยฮะชุดเม็ดบีป๊อปเป๊ะหรือเปล่า เหรอไหนขอดูหน่อยเอ้ยถูกพันเดียว เรามีพันหกย้อยปักงามามาให้มาชื่อเย้ยไหนอะใส่ชุดหน่อยป๊าด มันเท่เหลือเกินแต่เดี๋ยวก่อนนะเอาหมวกออกก่อนนะหมายอ่ะโอ้เอาหมวกออกเนี้ยโอ้โห ชุดมันฉุดเราใจวัยชยุ่นเหลือเกินนะโอ้ยดูเต้มากเกยฮิฮิฮิอย่างนี้ต้องออกไปเย็นข้างนอกแย้ว ไปเย็นข้างนอกอ้าววันนี้ใส่ชุดนี้ทั้งวังเลยเฮ้ยเอายุกโป่งไปเลยเอายุกโป่งสีแดง ยุกโป่งสีแดงมาเจียวว้าวว้าวว้าว ไม่มีใครอยู่เยอะสินะที่นี่เป็นของยาวแย้วรถเลยเรียกยศนี่ยศคันใหม่ที่ได้จากเอ็ดดี้มา โอ้โหไปเลยบันบัน บัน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  โอ้ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เอ็ดดี้เฮ้ยบ้านเอ็ดดี้เหรอ ใช่หรือเปล่าอ่ะไหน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 ลงลงรถก่อนนะโอ้ โอ้เอ็ดดี้นายมาอยู่นี่เองเหรอคุณป้าปาจ้วยหวัดดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะนายมาเปิดร้านขายเสื้อผ้าหรอโอ้ย ชุดน่าชื้อ ดีชุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยเสื้อสีชมพูน่ารักจังเลย เฮ้ย มีเยอะแยะเลยอ่ะ ไว้จะมาซื้อฉายนะแต่ตอนนี้เราเพิ่งซื้อชุดใหม่ไปอ่ะเอ็ดดี้ โอ้ยตรงนี้มีลูกโป่งให้เล่นด้วยจอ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 ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกจังเลยเอ็ดดี้ไว้มาอีกนะไว้เราจะมาเล่นนี้อีกนะจะมาซื้อของด้วยแต่ว่าเออตอนนี้ขอไปกินนมกล่องนะหิวนมแง้วอ่ะ เอ้ยตู้ชงนมอยู่ไงอ่ะไงขับรถไปกินนมกล่อง ขับรถ กินนมหิวนมเยวหิวนมบัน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  หิวนมเยวอยู่ไหน กินนมมาจะกินนม เป็นเป็น ตู้ชงนมอยู่ไหน เนี่ยเจอแล้วเย่กินนมอะไรกินนมเยวแล้วนี่ก็เก่งนะเนี่ยชงนมกินเองตลอดเลยโอ้ยดิ้งนิ้วเลยครับ อิ่มเยียบย้อย เฮ้ยจะไปเล่นที่ไหนต่อดีอ่ะ จะไปเล่นที่ไหนต่อดีนะโอ้ยไปขี่ ไปขี่ม้าดีกว่าไปขี่ม้าเดี๋ยวก่อนขับยศขับยศอ่ะคันนี้เฮ้เฮ้รถกระบะไปเย้ยบอนบอนบอนเป็นเป็นเออไปโยงเยียงมา โยโพนี่เป็ดเรามาเย้วสวัสดีเจ้ามา เฮ้ยอยากขี่ม้าขี่ยุงมากเลยอ่ะขี่ม้าฮิฮิไปเลยเจ้าม้าไปเลย สุดยอดไปเลยโอ้ บินไม่ได้เหรอบินหน่อยชีไม่บินเหรอบินหน่อยไม่ได้เหรอมีปีกนี่นะ โถเอ้ยโอ้ยลงดีกว่าม้าไม่เห็นบินเลยอ่ะเสียใจอ่ะโอ้ โอ้ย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 รู้สึกแปลกๆแฮะปวดห้องน้ำขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยฉี่จะยาดแล้ว โอ้ยห้องน้ำไปห้องไปห้องน้ำด่วนเลยโอ้ยปวดฉี่ฉี่จะแตกห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำ ห้องน้ำโอ้ยฉี่จะแตกแล้ว โอ้ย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 วิ่ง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 เฮ้ย ก็อย่างชั่วหน่อยแต่รู้สึกไม่ค่อยจีเยอะแฮะ โอ้ยเมื่อกี้ตอนลงจากม้าต้องเผลอไปสะดุดอะไรเข้าแน่เยอะอ่ะม้าอาจจะเตะเราเอาก็ได้เจ็บจังเลยอ่ะโอ้ยต้องไปหาหมออ่ะคุณหมออยู่ไหมอ่ะเออคุณหมอ เออคุณหมอไม่เห็นอยู่เลยไม่เห็นมีคุณหมอเลย โอ้ยคุณหมอ คุณหมอ โอ้ยนั่งรอคุณหมอจะมาไหมอ่ะนั่งรอคุณหมอ
อ้าวเอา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  อะไรเนี่ยนี่ใครอ่ะ เฮ้ยหนู หนูหนูหนูทำไมมานั่งหลับอยู่นี้ตื่นเร็วเออเออ เออ เออเออคุณหมอหนูเป็นแผลมาหนูเจ็บหิวด้วยแล้วก็อยากกินนมด้วยฮือ โอ้ยโอเคโอเคหยุดร้องก่อนหยุดร้องก่อนเลยนะหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลยฮึบฮึบเลยฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ โอเคหยุดร้องใช่ไหมหยุดร้องแล้วนะ หยุดร้องแล้วค่ะ ดีมากเอาละมาพอหยุดร้องได้แล้วเนี่ยหมอจะทำแผลให้แล้วกันนะ นี่อ่ะ นอนตรงนี้นะหมอขอดูหน่อยนะ หนูเจ็บมากเลย แล้วไปทำอะไรมาล่ะฮึถึงได้เป็นแผลมาล่ะเนี่ย หนูคิดว่าหนูต้องเป็นแผลเพราะว่าหนูไปขี่ม้ามา อย่างงั้นเหรอโอ้ทีหลังระวังหน่อยสิ ค่ะ แล้วนี่ เราจะให้หมอช่วยอะไรไหม หนู หนูหิวนมมากเลยแล้วก็อยากอาบน้ำแล้วก็นอนด้วย โอ้อย่างนั้นเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวหมอจะพาไปแล้วกันนะ เออ โอเคไปกันไปกัน อืม หนูไม่เคยเจอคุณหมอมาก่อนเลยค่ะคุณหมอเพิ่งมาอยู่ที่นี่เหรอ ใช่แล้วหมอเพิ่งมาอยู่ที่นี่ เป็นหมอมาใหม่อะนะ อาจจะยังไม่เคยเห็นหน้ากันสักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ ใช่เลยค่ะหนูยังไม่เคยเห็นหน้าคุณหมอมาก่อนเลย โอ้ย เออเดี๋ยวก็จำได้เองละนะ นี่อ่ะมามามาชงนมก่อนละกันเนาะ อ่านี่นะ โอเคเดี๋ยวหมอจะชงนมให้แล้วกันนะแล้วก็กินข้าวด้วยใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ อืม มามายังร้องอยู่อีกหลังเจ็บเหรอเปล่าหนูปวดอึฮะปวดอึเหรอโอ้แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอึออกมานะกินนมก่อน เออเอาไงดีล่ะเนี่ยเอ่อ ไปไปห้องน้ำก่อนดีกว่าไหม ก็ดีค่ะ อ่านี่ไปห้องน้ำกัน ฮึบไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งปล่อยออกมาล่ะ ค่ะ อ่าโอเคไปเดี๋ยวหมอพาไปกินข้าวนะ ไปกินข้าวกัน โอเค โอเคไป อยากกินอะไรล่ะเฮ้ยเรา อะไรก็ได้อ่ะหนูหิวมากเลยโอเคอะไรก็ได้เลยใช่ไหม อ่ะมีอะไรก็กินไอ้นั่นละกันนะเดี๋ยวหมอหยิบข้าวให้นะ อืม กิน เป็นไงเออใช้ได้ไหม ค่ะขอบคุณนะคะ แล้วอย่าลืมพาหนูไปอาบน้ำด้วยนะ
อ๋ออาบน้ำเหรอ ได้เลยได้เลยไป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  ชอบน้ำน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะ
น้ำอุ่นอยู่น้ำย้อนมันก็คืออย่างเดียวกันอยู่เปล่าอ่ะ
อ้าวเหรอเอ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 ออ่าน้ำน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
อ๋อน้ำน้ำอุ่นแล้วกันอ่ะ น้ำน้ำอุ่นอ่ะ
โอเคอ่ะนี่อ่ะลงไปเลย
ว่าแต่คุณหมอชื่ออะไรอยู่ หนูหนูจะได้เรียกชื่อถูกนะ
หมอชื่อเอ็มหมอเอ็มนะหมอเอ็ม
โอเคค่ะหมอเอ็มขอบคุณนะคะทีนี้ก็พาหนูไปนอนได้เย้วเย็นหนูง่วงเย้ว
เอาง่วงแล้วโอเค ได้เลยเดี๋ยวพาไปนอนนี่นะนี่ห้องนอนใช่ไหม อ่าอ่าเตียงไหนดีล่ะเนี่ย
เตียงไหนก็ได้งงเหมือนกันอ่ะน้องหนูง่วงเย้วเย้วเย้ว
โอ้โหโอ้โหเจ้าเด็กคนนี้แหมดุจริงๆเลยโอเค เฮ้ยโชคดีนะ หมอไปก่อนนะ อ้าวหลับไปแล้วแฮะเออไปแล้ว